ตัวนี้เป็นท่อขนาด 15 เซนนะพี่น้องนะปากกว้างมัน15 เซน หรือ 6 นิ้วนะพี่น้องนะ 6 นิ้วขอบนอกกระชิวมัน 20 เซนหรือ 8 นิ้วนะครับ
ผู้ชายค่อยเอาขึ้นละ
เอานี่ของฝาก
เออขอบคุณหลาย
ขึ้นฮอดคือฮอดกันคือเก่าล่ะ <laughs> โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong จากร้านศิริพงษ์เสาปูนอีกเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้ครับผมมื้อนี้ก็ได้รับภารกิจครับผมไปส่ง ท่อนะฮะท่อ เป็นท่อระบายน้ำนะพี่น้องเนาะเพื่อจะเอาไปใส่ ในบ้านนะพี่น้องของในบ้านนั่นแหละเป็นท่อระบายน้ำที่ใช้ ในบ้านนะในกำแพงเฮือน คลองน้ำเสียนะประมาณนี้แหละนะครับ ทั้งหมด35ท่อครับผม35ท่อท่อขนาด ตัวนี้เป็นท่อขนาด15 เซนนะพี่น้องนะปากกว้างมัน15 เซน หรือ 6 นิ้วนะพี่น้องนะ 6 นิ้วขอบนอกกระชิวมัน 20 เซนหรือ 8 นิ้วนะครับ แล้วก็มีท่อ80 คูณ 50นะพี่น้องนะ เสียเอาไปส่งครับลูกค้านะลูกค้าเพิ่นโทรมาเพิ่นถ่าอยู่นะว่าซั่น ก็เดี๋ยวถ้าบ่แม็กก่อนบ่แม็กไปเสียวะ โก้ เฮ็ดหยัง
เว้ยยัง
ฮะ เฮ็ดหยัง กินหยังกันดิ
เว้ยหนัง
รู้บ่ได้กินหยังจะปากเดี๋ยวคำโอ้โหบักม่วงโอ้ย
ไม่กินหนัง
ไปเดินทาง
ข้าวปลาบะหมี่
โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางนะฮะไปเบิ่งหน้างานเลยนี่เราเพิ่นสิย้ายให้นำได้เอา ให้ว่าไปจุดเป็นจุดไว้ว่าซั่น
โอเคเดี๋ยวค่อยทายอยู่หรอก
มันสิ ถ่ายอยู่รถบ่
เดี๋ยวค่อยทายยังถึงเจ้าจงไต
ถ่าย ฮะ
เป็นงานที่
เอากะมึงเป็นคนเอาคืนเองเหรอวะ
แม่ก็ขึ้นเจ้าหลง
มึงก็ต้องเอาลง
เจ้าหลงตัว
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเดินทางไปเบิ่งหน้างานพร้อมกันครับมันสิเข้าได้หรือบ่ได้ย่านได้จอดไว้ข้างนอกถ้าเป็นตาเข้าบ่ได้ก็จอดไว้ข้างนอกแล้วยกเข้าไปเอา มันจะได้ดึงออกมาคือมือนั่นเนี่ย มา เอาละ บ้านหลังนี้ครับเฮ็ด ฮะคือพระเจ้าดีๆเนี่ยเอา35ครับนู่น5ท่ออยู่ฝั่งนู้น แมนหาท่ออยู่ฝั่งนู้น เพราะว่ามันเอาขึ้นสูงเดี๋ยวยามันล่มยามันตก แมนครับ กับอันนี้3 3 1ฝาเอาลงเลย สร้างรถ
ต่ำลง
สร้างรถ เอาละสร้างมาเลย สร้างไว้หั่นละ ถิ่มลงมาถิ่มลงมาแหละมันยกซอยแน่เอา เมื่อยเด้นี่พุ่นน่ะ
เดี๋ยวทุ่ม กูจะค่อยเอาขึ้นละ เอาลงตัว
กูถ่ายรูปไปเป็นหลักฐานว่ามึงให้กูลงผู้เดียว
เอาต่อขึ้นค่อยเอาขึ้นผู้เดียว
ว่า เอาเลยเด้อเอาเลย เจ็บแอวล่ะเอาเลยเด้อ กระเทือนไส้เคียนกันเลย มันน้อย <laughs> มีเคนแต่ไม่ใช้นะเรานะ
ไอ้ใช้เคียนมัน
ก็จะไปสอดโซ่สอดสายพานได้ทุกลงเทละสอง เออย่อเลย ไม่เอาเคนลงนี่ได้ยังหมดเครื่องอยู่
นี่
เฮ้ยสามท่อนะเอามาแล้ว
เอาเปลี่ยนลง
เอาเลี้ยงขึ้นเทิงไงเด้อว่าเธอรถไมคโครมันยางเข้ามามันจะเกะเอาเลี้ยงขึ้นเทิง มาแข็งแรงเถอะปะ เอาอยู่บ้านน้ำโคกเก็บขวด
เอาไป
<laughs> ชิมอึบลงเลยนะ มาเร็ว ห่อนแล้วนี่ สุดท้ายสุดท้ายเร็วเร็ว ใส่เป็นหลักฐานแม่ว่า เป็นคนนั้นเอาลงเองผู้เดียวว่าสิ35ท่อ สามฝาเอ้ยสามกับสามท่อหนึ่งฝา โอเคเรียบร้อย โอเคครับผมก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ เอาของฝากไปสร้างก่อนนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นอุตส่าห์แนะนำมาเราก็มีสินน้ำใจเพิ่นเล็กๆน้อยๆนะครับผม ของฝาก เออเอานี่ของฝาก
ขอบคุณหลาย
ขึ้นฮอดคือฮอดกันคือเก่าล่ะ <laughs> โอเค ไปได้บ่ล่ะเอา
ไปนะ
ขึ้นได้บ่เลยนี่
ไป
โอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้ครับผมก็คงจะมีเพียงเท่านี้เนาะ เอาท่อนะครับ15นะครับท่อ15เส้น15คูณเมตรมาส่งลูกค้าครับผม15ก็คือท่อ6นิ้วนะพี่น้องเนาะเป็นคลิปสั้นๆเนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่า มาส่งของเล็กๆน้อยๆครับก็บ่เล็กแล้ววะตอนขึ้นว่าสิถ่ายตอนขึ้นบ่ได้ถ่าย ค่าหมอน่ะมากวน หมอนะบอกให้ไปส่งจักมาแต่ใส่ยางมาดูด้วยดิไอ้รถเจ้าอยู่บ่ว่าซั่นมอไซค์ แม่นอะไรจังวะ ไปส่งข่อยก็สิยืมไปกลับบ้านว่าซั่นแม่มันมาแต่ทางใดเนาะซั่นเนาะ ห่วยก็เลยได้ไปส่งหมอนั่นก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปตอนบ่าวแม่ก็ขึ้นเลยบ่าวแม่ก็ขึ้นผู้เดียวเก่งขนาดนั้นสุดยอดอีหลีจัด อีหลีได้เอา มึงอะสุดยอดอีหลีได้เอาเอ้ย โอ้ยองก็บ่ได้ยิ้มบุยๆ หันหลังยิ้มใส่พร้อม อ่ะโอเคครับผม ก็ สำหรับใครที่สนใจครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปเลยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันที่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ